ทานหมดเลยเนาะ ต้องเอาไว้ในแม่เป็นร้านที่ขายดีกว่าหมู่ในหมู่บ้านแม่น้องมินตาพี่น้องเลยบ้านโคกปะวายเนาะแล้วขายดีดีแต่ละมื้อ อืม ขอฟรีถุงหนึ่งว่าซั่น สบายดีสบายดีต่อคลิปสองเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าแม่น้องมินตาเกียมมาใส่บาตรพี่น้องเอ้ยยืนรอคิวอยู่ <laughs> อ่าค่าอุ้มคันพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อ ใส่กะใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ คือสิเป็นอ่าผู้สุดท้ายบ่หรือจังใด <laughs> ยืนรอคิวก่อน ก็ยังหลายสมควรอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ยังหลายสมควรอยู่กะตอนนี้ก็บ่แม่น ได้แล้วบ่เก้าโมงกว่าแล้วบ่จักตอนนี้ก็ได้ คลิปสองเด้อพี่น้องเอ้ยต่อกันที่คลิปสองเนาะ นี่ใกล้จะเบิดแล้ว <laughs> ใกล้สิเบิดแล้ว มาบุญน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย มาบุญน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน เพราะว่าสิอยู่อนาภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็มาอาบุญน้ำกันพี่น้องเลยมื่อนี้ ทำบุญใหญ่อยู่ อ่าวัดศรีบัวบานเนาะบ้านโคกปะวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเลย มาทำบุญน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
ใส่ได้ตัวนะ
เบิร์ดสุขุสุคน
อ่าต่อไปตัวนะ
มีอยู่ได้
มีอยู่
เอากาบมันหน่อยดิ กินหน่อยเนี่ย กาบมันได้ลูก นี่ ลืมใส่น้ำพี่น้องเลย ใส่น้ำหลังก็ได้เนาะ ใส่แล้วใส่อีก แม่น้องมินตาลืมใส่น้ำพี่น้องเอ้ย สวัสดีปลาหลาคนงาม <laughs> กุ๊กกิ๊กคนงาม เอ้า ลืมผ้าแพรบ่ลูก อืม ภาพรวมภาพรวมพี่น้องเอ้ยใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ อ่า หยาดน้ำพี่น้องเอ้ยบัดนี้หยาดน้ำแล้วก็ถือว่าจบพิธีเนาะ มาทักทายผู้สาวก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีอุ้ยมีแต่ผู้สาวงามๆแท้เนาะ <laughs> เอาเอาแบบปึ๊บปับเนาะมันจะเป็นจังไดตกใจว่าเลยจังได ใส่บาตรแล้วบ่ล่ะ อืม อธิษฐานอย่างแน่แต่ละคนนี่ <laughs> สาวนัดสาวบีพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องนัดน้องบี น้องบีก็มาทำบุญมาเนี่ย ใส่แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ที่นั่งอยู่ศาลาห้องธรรมนี่ก็ได้ สบายดีโอ้ย
เอ้ยสบายดีนะเพื่อนแน่เฮ้ย
เจ้าหั่นแหละเอ้า จะอ่อนอันหนึ่งเดืองน้ำคอคนได้เฮา
เอาเนาะดิ
ก็ลอกแก้วบ่ย่านว่าจะอยู่ใกล้ก็ได้
เอาไป
ย่านคือกันแล้วอ่ะ เพิ่นมีเฮาบ่มีเลยจ้ะ
<laughs> พอ พอเสื่อมเขาว่าเจ้าว่าเสื่อมเขาแล้วเจ้ากระลอกของ
ยัง
ย่างบ่ <laughs> เจ้าว่านางใกล้กันเจ้ามาลามันไหลเข่าหนนะ
มันบ่หลายดอกเสียงเดียว
ก็เริ่มไหลแล้วเนาะมีเลยมีตั้งแต่พุ่นเลยเนาะมันก็เริ่มไหลเก่าไหลเก่า
แม่เพิ่นมีกับบุญเพิ่นเนาะ บ่มีกับบุญต่อ
เว่าหยอกเพื่อนพี่น้องเลย เป็นได้กระลอกใส่แล้วหรอบ่
ใช่แล้วแล้ว
อืม มาทักทายน้องกระลอกพี่น้องเลย คนบ่ค่อยหลายมื้อนี่เนาะ
แม่น บ่หลาย
รุ่นก้อนน่ะซองแถวนั่งอยู่ทางลุมนี่นะ
หลาย
มารุ่นนี้บ่ค่อยหลาย ยังได้แถวนิ้วเรือลายเนาะเจ้า
เออลาย จักใส่ไว้ๆก็บ่หมดจักเทื่อ
เออดีแล้ว
เหลือเป็นเงินติ
<laughs> แม่นเงินกับเรือขนมกับเรือเนาะ อืมดีดี
ไหลเข้ามาคือเก่า
แม่นทานไปแล้ว
ไหลเข้ามาแรง
ทานไปแล้วไหลขึ้นคือเก่าหัวสั้น
เบิดเลยนี่มันจักไหลนี่
ฮะละเบิดเลยบ่เจ้าน่ะ
เบิดเลย
โอ้ย <laughs> ทานเบิดเลยเนาะ ต้องเอาไว้ในแม่คือเฮานี่เรือลายอยู่ได้เฮา
เงินก็เหลือบ่
เงินก็เหลืออยู่
ว่าสั่งเลยเลยว่าอยู่
อ่าขนมข้าวต้มเรืออันน่ะอันนึงข้าวต้มก็ได้ เงินก็ให้เรือเด้เฮาต้องทานแบบให้เรือได้เพิ่นเว้าเนาะ <laughs> ลืมเหลือว่าสั้นไม่เท่า
มันบ่มี
ลืมเหลือแล้วว่ะท่านเบิดเลยแล้วว่ะ
มันบ่มีมันเลยเบิดซะ
เหลืออยู่เพื่อน เหลืออยู่เพื่อนพูด
อ่าก็ย่าดอกเรืออยู่เฮือนอยู่เนาะ <laughs> พอเป็นหยัง ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเลยหยาดน้ำก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ถือว่าจบพิธีพี่น้องเลย สำหรับนามาทำบุญมื้อนี้ก็ถือว่าจบแล้วพี่น้องเลย ก็ยังแต่ อ่ากลางเว้นเนาะกลางเว้นก็ก็คือตอนเที่ยงล่ะพี่น้องเลยเพิ่นก็ แผ่ต้นเนาะก็มีการนะนะ เอาต้นลงมาถวายอีกพี่น้องเลย สำหรับบุญห่อข้าวสลากจะแตกต่างจากบุญห่อข้าวประดับดินหน่อยนึง โอ้สะพงบ่สบายดีเด้อสะพง โอ้คือคืออ้วนอวบขึ้นเนาะวันนี้ไม่ได้เห็นแต่โดนละ
โอ้ยแม่
โดยสบายดีเด้อ ผู้เว่าในนะเนาะ ผู้เว่านั่นนะ เออบรรยากาศเมื่อได้พี่น้องเลยวันนี้ <laughs> ทำบุญแล้วละเมื่อแล้ววันนี้นะ
แล้วละเมื่อได้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ไป ยิ้มบุญเนาะทุกคน ยิ้มบุญยิ้มบุญ ยิ้มบุญพี่น้องเอ้ย สวยเติบตอนนี้ก็ได้ สวยสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ไปอยู่อัน บ้านหยังก็
บ้านหอยคำเนาะ
บ้านบ้านห้วยคำ
โดย
บ่แม่นบ้านดงน้อยบ่
บ่แม่
อืมเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮง
กะอยู่ดีไม่แห้งอยู่เนาะ
เขางามบ่ไปเฮ็ดนาอยู่พุ่น
กะงามอยู่อีกเรื่องก็ได้เกี่ยวเนาะสุกเดืองเต็มทุ่งนาเลยเนาะ
โอ้สุกหมดแล้ว
โดยแม่
อืม ทักทายน้องผงก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อเพิ่นแต่โดนๆอ่า
โดย
มาได้จักมื้ออะไร
อืมได้สามมื้อนี้เนาะ
มาสามมื้อนี้
โดย
อืมเมื่อได้สิกลับบัดนี้
วันที่หนึ่งเนาะสิเมื่อ
วันที่หนึ่ง
โดยไปหาหน่อไม้ก่อนเนาะ
สิเมื่อ มาหาหน้ำไม้โดงก่อนบ่
โดย
เออ
ไปพุ่นบ่มีหน่อไม้กินเนาะ
บ่ไปย่างไปเมื่อ
แม่ โดย
เออ สะพงเพิ่นมาทำบุญอยู่พี่พี่น้องเลยแฟนเจ้าก็มาบ่สะพง
บ่เพิ่นใส่อยู่บ้านเพิ่นเนาะ
โอ้ ใส่อยู่บ้านพุ่น
โดย
ยังบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อได้ <laughs> โอ้ยเงินหลายจนล้นเนาะล้นทง <laughs> บรรยากาศตอนคืนนี้ก็ม่วนสมควรพี่น้องเลย <laughs> เนาะสะลอย เป็นยังไง ยิ้มแย้มแจ่มใสเพิ่นทำบุญอิ่มแล้วว่าซั่น อิ่มบุญ โอ้พี่น้องเลยพูน แต่ละคน พูนอัดกันอยู่ทางประตูทางออกพูน <laughs> เออ ยังหลายสมควรอยู่อัดกันพี่น้องเลย เมื่อบัดนี้ อุ้ยสภาพพี่น้องเลยฝนตกใครในแต่เพิ่นยุดให้เมื่อนี่ สั้นละพอแห้งคันตกคือเมื่อวานนี่นะเบิดเมื่อเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่มาแต่ตลาดจนสิบ่ฮอดเทือนพี่น้องเลยฝนบ่หยะเลยแบบตก ตกแห้งเลยนะพี่น้อง อยู่ที่อันทางอันน่ะ เลขที่สิบสามใต้กระป๋อ รถนี่แบบใต้ตาเลยนะพี่น้องเอ้ยขี่รถตามทางเมื่อวานนี่ โอ้ ทางอยู่แถวนี้ก็จนเกลี้ยงเลยปกตินี่จะย่างแบบปลวดปวดเปียแถวนี้ วันนี้ฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ไหลไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยไหลสอบไปหมดเลย หลังจากที่ขึ้นมาแต่วัดพี่น้องเอ้ย พี่น้องคิดว่าจังใดพี่น้องเอ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งคนหลายๆเจ้าเขาเจ้าเห็นอย่างกันเนาะโอ้ย หลังจากขึ้นมาแต่วัดแล้วก็มาตุ้มกันอยู่นี่อีกพี่น้องเอ้ยมาโฮมกันอยู่นี่อีกอ๋อ โมโหว่าเขาเจ้าเห็นอีหยังกัน เป็นร้านค้าเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อเพิ่นขายดีอลิจนเกลี้ยงเดียวไป ย่างอยู่ว่าข้าวปุ้นนะ อ๋อ มาซื้อข้าวปุ้นซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเลยป๊อทุกคนขึ้นมาแต่วัดเนี่ยมาเหมาข้าวปุ้น หรือว่าขนมจีนเนาะหรือว่ายำบ่ซะน้อย
อืม ยำ
ป๊อโต
บ่บ่จื้อ
อื
เฮ้ยสอนนี่
ม
โย่ว่าบ่จื้อว่ะ โอ้ว้าวคือกันเนาะ
<laughs>
เพิ่นไว้เมื่อเช้านี่แหละยันเบิดเทโหล
โอ้ยแม่ค้าเพิ่นขายดีพี่น้องเอ้ยซ้ำบักกินใหญ่พุ่น
เออเพิ่มอีกธงเด้อยำถุงหนึง เออ งาน
ใส่ข้าวปุ้นเด้อถุงหนึ่งเด้อ เอาข้าวปุ้นมาต้อนลูกก่อน อ้าขายดีดีพี่น้องเอ้ยไปตะม่วนได้ละขายนะ
อ่าผมมีเงินทอนเจ้า
ทุกคนขึ้นมาต้องมาแวะร้านนี่มาเด้อมาเด้อ มาซื้อซอยแน่พุ่นวะ
ตักซ้ำได้ไหมค่ะตักกูเป็นนะ เออ มาตักให้สิมัดให้ ตักไม่สิมัดต่อ
น้องนุ่นคนสวยไปทางใดสะ
ดักน้ำมันตัวนั้นน่ะ
เออคนเราขายดีนะพี่น้องเอ้ยผู้ทางในพุ่นก็ได้
เบิ้ง
โอ้
เอามาพูดตอนตัวนั้นเบิดน้ำว่ะ
ย เป็นร้านที่ขายดีกว่าหมู่ในหมู่บ้านแม่น้องมินตาพี่น้องเอ้ยบ้านโคกปะวายเนาะเราขายดีดีแต่ละมื้อ คือมื้อนี้ผัดแห้งเป็นมื้อทำบุญคนโฮมกันหนนะพี่น้องเอ้ยแห้งขายดี ทุกคนมาซื้อยำมาซื้อนะขนมจีนข้าวปุ้นน้ำกัน <laughs> ให้น้องมินตาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมอยู่ในอะนะ <laughs> ภาพบรรยากาศเมื่อทำบุญพี่น้องเลย เป็นตะม่วนอยู่ได้ กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลย โอ้เบิ่งแน่แม่พี่น้องเลยแม่ค้ากับบ่ยอมให้เมื่อ
เอาได้ถุงหนึ่งแล้ว
เออยังย้ำบัดนี้
ยังยังอ่ะ
ยังย้ำอีกทงหนึง
เห็นไว้บ่เฮยยำยำ
อย่างนี้นะลูกค้าต่อว่าพี่น้องเลย มาก็ได้ผู้ใดก็ได้
เด้อยับไปเด้อ ยันหน้ามันตาใช่เออ
อืม
ได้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 
ขอฟรีถุงหนึ่งว่าฉัน ชื่อหนึ่งแถมหนึ่ง
มัดได้ไดก็มัด เอามีหน้าซะบ่
ถุงสิบพันเนี่ยเนาะ
มีหน้าบ่มื้อนี้จ้ะ
สิบพันแม่น้องไม่ตาสองถุงพี่น้องเลย เอา
เอาเอาเฮ้ยของคน
จ่ายเรียบร้อยเลยเด้อ โอเคพี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้เด้อ <laughs> ทุกคนที่มาแต่วัดเวลานี่ทุกคนเลยพี่น้อง <laughs> ผู้สาวกับโบเว่นเนาะสุนาสบายดี เลยเฮ้ย โบเว่นพี่น้องเลยทุกคนโบเว่น ห้านเล่าขายดีดี ก็สิประมาณนี้เด้อสำหรับวันนี้ก็ได้ คำว่าคำจานได้บสมมาพาควรแม่น้องมินตาต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเลยไว้พบกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี